ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนชิสาบาร์บี้นะคะ แล้วคุณก็อยู่ในช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีน หรือลัคนามีนนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเช็ควันที่อีกทีนึงก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างนะคะ ช่อง description นะคะ ก็เป็นการอ่านแบบ general reading คืออ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างตรงมากตรงน้อยยังไงนะคะ ก็เป็นการอ่านโดยรวม ถ้าใครอยากจะให้พี่เปิด ยี่สิบ ใบแบบนี้นะคะ แล้วก็คำถามต่างๆ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้เป็นคำถามส่วนตัวของทุกคนเลยอะไรเงี้ยให้พี่มาตอบคำถามของคุณเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันก็จะได้มาเจอกันอ่ะแมวเดินผ่านไปหนึ่ง step นะคะ คือ มาเป็นความรักนะคะ part แรกจะเป็นความรักของคนเอ่อมีคู่นะคะ มีคู่สถานะ มีสถานะหรือว่ามีคนคุยนะคะที่ชัดเจนอยู่นะคะ part ที่สองจะเป็น part ของคนโสดไม่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้หรือดูทั้งสอง part เลยก็ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนสำหรับครึ่งเดือนหลัง ขออภัยที่มาช้านะคะ เพราะว่าบี้ก็ ไม่สบายเสียงแหบรอบที่แล้วเนอะที่บี้อัดคลิปไปนะคะ ก็รักษาตัวตอนนี้เสียงแบบแป่นเหมือนเดิมนะคะ ก็ นั่นแหละบี้จะมาดูว่าบี้พร้อมแล้วบี้ก็มี energy จริงๆนะคะบี้อยากจะถ่ายทอดให้ดูทุกคนจริงๆนะอย่างตั้งใจไม่ใช่ว่าแบบเออถ่ายถ่ายส่งๆไปอะไรประมาณนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะ มาดูกันครึ่งเดือนหลังแล้วกันเนอะนะคะสำหรับชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้างความรักอันนี้มีคู่มีคนคุยอยู่นะ ขอพลังงานไพ่ความรักราศีมีนหน่อยค่ะ มีคนคู่มีคนคุยเป็นไงบ้าง Strength จ้า Justice นะคะ The Magician The Sun แมว อีไต Two of Swords คือแบบบี้ก็จะชอบเอา คือบี้ต้องเอาแมวมาด้วย เพราะว่าแมวมันจะน้อยใจนะคะ ถ้าไม่เอาขึ้นมา Two of Cups นะคะ Three of Wands Knight of Swords Four of Swords นะคะ จบด้วย Ace of Wands อุ้ย เรามาดูซิ มาดูซิ ขอไพ่ขยายหน่อยจ้า Knight of Pentacles Seven of Wands เอ่อ The Hierophant Five of Cups นะคะ The Star The Lover Oh my god เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น Ace of Swords Strength นะคะ Death จบด้วย ว้าว Ten of Cups อืม นานทีจะเห็นไพ่ positive นะคะ Strength เอ่อ Knight of Pentacles Justice เอ่อ ความรักของคุณไม่รู้สึกว่าที่ผ่านมาในอดีตอะมี energy ของความแบบ เอ่อ เป็น feel ที่สิ่งที่พี่เห็นพี่รู้สึกว่ามันเป็นการที่ ล้มเหลวหรือว่าผิดหวังเรื่องความรักรู้สึกว่าแบบมันมีอุปสรรคจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้วยที่มันล้มออกไปหรือว่าการกระทำที่มันไม่รู้สึกว่า ที่ผ่านมามันเป็นเพียงแค่บททดสอบชีวิตคู่ของคุณนะคะ หรือว่าของการคุยก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้ข้อผิดพลาดว่าเอออะไรดีอะไรไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราได้ได้เรียนรู้อะซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าอะไรมันอีกฝ่ายนึงชอบอีกฝ่ายนึงไม่ชอบอีกฝ่ายนึงอึดอัดหรือรู้สึกแย่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่ผ่านมาที่แม้กระทั่งความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นความอึดอัดนะคะ ความที่ ห่างไกลก็เอ่ยอะไรที่มันไม่ลงตัวทุกคนทั้งเรื่องระยะทางทั้งเรื่องการเวลาทั้งเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะมันจะลงตัวมากยิ่งขึ้นคือจะบอกอย่างนี้ Two of Swords มันก็ รู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคใน Of Swords เข้ามา ทุกอย่างมันจะ คลี่คลายมากขึ้นนะคะ มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น นะคะจากที่เคยรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ทั้งเรื่องระยะทางหรือแต่ก่อนคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้หรือว่าแบบ ความผิดพลาดทั้งหลายทั้งมวลที่นิสัยที่ไม่รู้สึกนะนิสัยที่มันเข้ากันไม่ได้หรือนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่ คือคนสองคนที่มาจูนกันอ่ะมันต้องมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่มันปรับกันไม่ได้เลยแบบเนี้ยคือคุณน่าจะคบกันหรือคุยกันสักระยะหนึ่งแต่พี่รู้สึกว่าไพ่อนาคตทุกคนดูสิเป็น Two of Cups แล้วก็ The Lover คือเป็นอะไรที่แบบเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแบบ ดูคุ้มค่าที่จะรออะไรแบบเนี้ยคือก่อนหน้านี้มันมันเต็มไปด้วยปัญหาอะไรต่างๆนะคะ Death แล้วก็ไพ่ Four of Swords คือมันจบจบอีปัญหาที่มันแย่ๆออกไปอ่ะคือเนี่ยทุกคนดูดีตายไพ่ Death คือความตายใช่ไหมตายคนนอนตายแล้วคืออันเนี้ยมาตาสั่งเลยคือเข้าเมนเลยนะคะแล้ว ทุกอย่างจบมาที่จ้า Ace of Wands แล้วก็ไพ่แบบว่าอยู่กันเป็นครอบครัว Ten of Cups อะไรแบบเนี้ยคือพี่รู้สึกว่ามันเป็นการจบเรื่องราวที่มันทำให้ เอ่อเสียใจอึดอัดหรือว่ารู้สึกผิดหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ Justice เข้ามาคือ Justice เข้ามาพร้อมกับ Seven of Wands บี้มองว่ามันเป็นเกี่ยวกับอุปสรรคที่ที่มันเป็นบททดสอบแล้วคือคุณสองคนอะได้ผ่านแบบแบบทุย บททดสอบนี้ไปแล้วนะคะบททดสอบที่เออความยากลำบากอะไรต่างๆคือหรือว่าถ้าคุณอยู่ในสถานะคนคุยคุณก็อาจจะได้แบบขึ้นขั้นแบบอีกหนึ่ง step อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือยังไม่ได้มีถึงขั้นแบบแต่งงานหรืออะไรคือถ้าคุณคบกันก็อาจจะแบบมีโอกาสแบบว่ามองอนาคตไหมสร้างครอบครัวขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณยังคุยคุยกันอยู่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะแบบว่า ขอคบหรือว่าได้คบกันได้ครองคู่กันอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอาจจะแบบเออแค่คุยตอนนี้ก็คือแบบผ่านบททดสอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือถึงระยะเวลาที่แบบว่าควรที่จะ เป็นได้มากกว่านั้นแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะแต่คือจะบอกว่ามันจะไม่ได้ราบรื่นแบบนี้ถ้าสมมุติว่าใครแบบว่า ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่คะก็คือเราต้องผ่านอุปสรรคต่างๆเข้ามาก่อนนะคะทั้งบททดสอบอะไรต่างๆคือพี่รู้สึกว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันกำลังเป็นเดทและคือใน episode เนี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน ถ้าพูดหยาบๆคือเหี้ย <laughs> ที่มันแบบเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยอึดอัดหรือว่าแบบความรู้สึกแบบเธอจะมีใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกอย่างมันจะกระจ่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับ การเลือกหรือว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพัฒนาไปอีกหนึ่ง step นะคะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบดีขนาดนั้นคือพี่รู้สึกว่ามันหนึ่ง step แล้วอย่างหนึ่งมันใช้ระยะเวลาด้วยนะคะใช้ระยะเวลากว่าที่จะผ่านจุดนี้มาได้คือมันก็ต้องต่อสู้กันเยอะมากพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ขยาย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ไพ่ขยายที่ตัวตนของคุณความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างกับกับคู่ของคุณแล้วก็ความรักครั้งนี้ มีนไพ่ Judgment ใดๆก็คือ เอ่อ Ace of Swords ใดๆก็คือแบบสุดท้ายแบบถ้าเกิดว่าคนคุยของคุณคุยเยอะหรือทุกอย่างที่มันไม่กระจ่างอะสุดท้ายแล้วแบบมันถึงแบบ Judgment มันคือการปลดปล่อยปลดล็อกในสิ่งที่มัน เหมือน เหมือนแบบ พี่รู้สึกถึงความแบบยังไงอะคุณจะรู้สึกโล่งแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันมองไปข้างหน้าได้มากขึ้นมองถึงอนาคตได้มากขึ้นนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นที่พี่บอกว่ามันพัฒนาไปอีกหนึ่ง step นะคะ Page of Pentacle คือเป็นไพ่แบบ Page อยู่นะคือไม่ได้แบบถึงกับ King หรืออะไรแต่ว่าคือมันพัฒนาเนาะมันมองการไกลมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนคืออาจจะมองแค่จุดนี้อะไรเงี้ยนะคะ Judgment นี่รู้สึกว่ามันเหมือนการปลดปล่อยแบบอิสระภาพเหมือนแบบเหมือนปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนแบบโชคชะตาแบบว่าเออให้คุณกับเขาแบบโอเคผ่านบททดสอบแล้วนะคือบางคนเนี่ย เป็นคู่กันอะนะคะ แบบบางคนหลายๆคนชอบถามว่าเออคู่กันไหมคะ รักกันไหมอะอะไรแบบเนี้ย แต่คือเอาจริงๆแล้วอะคือมันทั้งมีทั้งคู่กรรมแล้วก็คู่แบบ คู่ที่ไม่กรรมอะคู่กรรมคือคู่บุญกับคู่กรรมใช่ปะแต่คือมันจะมีใครไหมอะทุกคนหรือหรือว่าความสัมพันธ์ไหนไหมอะที่แบบ แม่งคบกันแล้วแบบไม่ทะเลาะกันเลย ไม่ทำผิดบาปต่อกันเลย ไม่เคยโกหก อาจจะไม่โกหกอาจจะไม่มีแต่แบบไม่เคยทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันเลยหรอมันไม่ใช่ คือมันต้องมีทั้งบุญทั้งกรรม แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าบุญหรือกรรมมากกว่ากันเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่ดีทุกวันนะคะ พี่เบิร์ดบอกไว้ ก็คือแบบเหมือนกับที่ผ่านมาบี้รู้สึกว่าบี้เห็นภาพถึงความแบบว่าคุณได้ชดใช้เวรกรรมซึ่งกันและกันไปแล้วอะไรเงี้ยแบบชดใช้สิ่งที่มันแย่ๆไปแล้ว คือเหมือนตอนนี้คือกรรมมันหมดแล้ว เหลือแต่แบบ เหลือแต่ความแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ความรักซึ่งกันและกัน คือทุกอย่างมันที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยมันมันคือบททดสอบแล้วคือมันก็ได้ผ่านด่านแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่ง step นะ คือสิ่งที่พี่เห็นรู้สึกว่าคุณรู้สึกอาจจะรู้สึกแบบเออแบบ มันชัดเจนขึ้น มันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ มันดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบประมาณนั้นน่ะนะคะ เรามาดูที่ฝ่ายเขาบ้างนะคะ ตัวตนของเขาความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้าง ไพ่นี้กระดอนออกมานะคะ ซื้อไพ่ผ่านั่นเองนะคะ ไพ่เออ แต่อย่าให้รีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อนนะ คือถึงแม้ความรักมันจะปลดล็อกก็คือก็ยังคงค่อยเป็นค่อยไปไปอยู่นะคะ คือเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นความแบบ บี้ว่าเรื่องเวลาอะไรต่างๆก็มีส่วนนะคะ Queen of Cup เขาเองก็รู้สึกอึดอัดต่างๆ Hangman พี่รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ Justice คือมันค่อยๆให้ความยุติธรรมกับคุณแล้ว แต่คือมันอย่างที่บอกว่ามันมันไม่ได้แบบปุ้งปังโป๊ะเชะ คือถ้าเกิดปุ้งปังโป๊ะเชะเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ work คือมันจะต้องค่อยไปเรื่อยๆทุกคนแบบ คือมันต้องใช้ระยะเวลาเออนะกว่ากว่าทุกอย่างมันจะออกมาแบบดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือต้องใช้ระยะเวลาเขาเองก็รู้สึกว่าอยากจะรอดูไปเรื่อยๆเหมือนกัน ไม่อยากที่จะรีบ ไม่อยากที่จะ คือให้มันแบบเร็วหรือว่าไม่รอบคอบอะไรเงี้ย คือเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบมองอนาคตกันไกลแบบนานๆ ไม่ได้ดูฉับฉวยฉับฉวยอะเข้าใจปะเรามาดูที่ ไพ่แนะนำในอนาคต เหรียญ The Sun Five of ถ้วย The Fool ความมั่นคงทางการเงิน ความ Death อืม Death กับ The Sun บี้ว่าเมื่อก่อนอะ Page of Wands Knight of Wands Two of Swords บี้ว่าเมื่อก่อนอะมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบ ยังคงรักอิสระหรือรักชีวิตของตัวเองอยู่ยังไม่พร้อมที่จะเออดูแลใครหรืออะไรอย่างเงี้ย คือนะตอนนี้บี้รู้สึกว่ามันเหมือนแบบทั้งสองคนอะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ได้เติบโตนะคะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นบี้ว่าก็อย่างที่บี้บอกตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่พื้นดวงเบอร์ยี่สิบใบเลยนะคะว่า บทเรียนต่างๆนานาอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะทำให้ คุณและเขาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเออ คือมันมันผ่านอะไรกันมาเยอะอะคือมันไม่ไม่ได้แบบเป็นความรักที่แบบเอ้ยรักกันปุ๊บโรแมนต์แต่งงานกันเลยคือมันไม่ใช่มันน่าจะแบบบทผ่านบททดสอบอะไรต่างๆคือมันทำให้เรียนรู้ว่าเออเรายังอยู่ด้วยกันนะคือมัน บทผิดพลาดอะไรต่างๆมันทำให้คุณกับเขาดูรอบคอบกันมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆดูกันไปเนาะผ่านอุปสรรคต่างๆเข้ามาคือเมื่อก่อนที่มันแย่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันจะดีขึ้นนะคะมันจะชัดเจนดีขึ้นเออก็หนึ่งอีกหนึ่ง step นะอีกหนึ่ง step ก็ยินดีด้วยนะคะคือได้อ่านไพ่ positive ก็รู้สึกแบบ fresh มากนะคะทุกคนโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวมีคู่มีคนคุยนะคะเรามาดูกันที่ชาวโสดโสดแล้วก็ความสัมพันธ์ complicated นะคะไม่ชัดเจนนั่นเองจะเป็นยังไงบ้าง มาดูซิโสดไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม Six of Swords นะคะ Three of Wands The Sun Oh my god คือไพ่ส่วนมากเนี่ยจะแบบคล้ายๆกันเนาะคือดังนั้นพี่ก็เลยบอกว่าดูดูกันทั้งคู่ได้เพราะ energy จะคล้ายๆกันนะคะ Knight of Swords Two of Swords นะคะ Seven of Cups เอ่อ Ace of Wands นะคะ Knight of Wands แล้วก็จบด้วย Hangman รอดูอีกทีได้ไหม เริ่มต้นอีกทีได้ไหม หากเธอยังรักกันเหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เท่าไหร่แบบว่าใช่ไหมตอนนี้แบบว่ามีคนมาขายขนมจีบคุณเยอะมากหรือว่าแบบมีตัวเลือกเข้ามาเยอะมากๆแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากโฟกัสเรื่องเอ่อ Hangman Five of Five of Swords คือวิรู้สึกว่าชาวราศีมีนคนโสดคนไม่ชัดเจน คือ คุณรู้สึกว่าคุณปลงอ่ะพี่รู้สึกว่า ช่วงเนี้ยอาจจะเป็นสถานการณ์ด้วยเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณอยากอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่เริ่มงานใหม่หรือว่าโฟกัสสิ่งที่เหมือนแบบชีวิตใหม่ my life new my life ของคุณอะไรเงี้ยคือคุณยังไม่ได้อยากโฟกัสเรื่องการมีแฟนหรือว่ามีครอบครัวขนาดนั้นถามว่ามีใครเข้ามาไหมมีเข้ามาเยอะมากแต่ไม่รู้สึกว่าคุณจะค่อยๆดูเพราะว่า เอ่อเหตุการณ์ในอดีตอาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวมากขึ้น นะคะคุณอาจจะเคยเจอคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือว่าเขาแบบ ไม่ได้จริงใจกับคุณนะไม่ได้รักคุณแค่คนเดียวอะไรแบบนี้คือมันเป็น คือมันเป็น อืมรู้สึกว่า energy ของคุณอะที่พี่สัมผัสได้คือคุณอาจจะไม่ได้แบบ พร้อมขนาดนั้นคุณไม่อยากจะรีบเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องราศีมีนคุณอาจจะแบบบางครั้งคุณบอกไม่รีบไม่รีบแต่ถ้าคุณเธอคือเจอทุยอะไรของบีวะถ้าคุณเจอคนที่ถูกใจก็คืออาจจะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแบบเป็น feel แบบเออค่อยๆดูนะแบบเอ้ยดูกันไป ต่างๆใดๆก็คือแบบใดๆก็คือดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเจอคนถูกใจคุณอาจจะแบบ spark เลยอะไรอย่างเงี้ยคือให้ระวังจุดจุดนี้ของเราด้วยคือ ถ้าไม่ถ้าแบบว่าไม่ค่อยใช่หรือลังเลคืออาจจะดูนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่จริงๆพื้นฐานของคุณบอกเลยว่าอยากเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะเห็นเหมือนแบบว่าไม่ ดู อยากมีเป็นตัวเป็นตนแหละจริงๆแล้วอะถ้ามันดีอะเออแต่ว่าแบบที่ผ่านมาจะเคยเจ็บช้ำอะไรอย่างเงี้ยคือก็เลยต้องแบบเป็นแฮงแมนก็เลยต้องอยู่คนเดียวนะคะเพลงของพี่เบิร์ดเลยแบบว่า เพลงของพี่เบิร์ดเลยอะพอแบบว่าตอนฉันรักรักจริงมันก็แบบโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบงั้นก็อยู่คนเดียวไปก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยดูลาดลาวอะไรต่างๆนะคะคือมันมีคนเข้ามาแหละแต่แบบบางทีคุณก็รู้สึกแบบช่วงอารมณ์อ่อนไหวเนี่ยเพราะว่าคุณขึ้นไพ่แบบว่าสองดาบขึ้นมาสองใบคือมันมีแหละที่อ่อนไหวที่แบบ แบบไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม เพลงนี้เพลงอะไรอะถ้าเกิดว่าใครรู้คอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะ มันเป็นแบบฉันต้องการนะความรักแต่แบบว่าเหมือนเพลงของแอนแอนชุติมาปะ ที่มันแบบเจ็บแบบซ้ำๆจบแบบช้ำๆคือมันรู้สึกแบบ มันกลัวเออมันกลัวมากกว่าคือฉันอยากมีครอบครัวฉันอยากมีสิ่งที่ดีแต่ฉันรู้สึกแบบคือคุณอาจจะเคยเจ็บแล้วคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวตัวเองแล้วก็อยากโฟกัสเรื่องงานมากๆมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบรอก่อนก็ได้อาจจะยังไม่ใช่เวลามันคือคุณปลงเรื่องนี้ไปแล้วแต่ว่าคือในขณะที่คุณปลงอ่ะคือเหมือนโชคชะตาเหมือนกลั่นแกล้งทำให้คุณได้เจอคนที่ถูกใจหรือว่าได้เจอคนที่เข้ามามันทำให้แบบเนี่ยอะไรฉั อยากจะโสดแต่ทำไมแบบฉันมีแต่คือในใจคุณอยากมีแต่พอแบบพอฉันอยากมีปุ๊บ คือเหมือนตอนที่คุณอยากมีมากๆคุณก็พบเจอแต่ความผิดหวังกับความรักแต่พอคุณอยากจะพักใจมันก็เสือกมีอะไรประมาณเนี้ยเออนะสิ่งที่พี่เห็นนะคะแต่ว่าคุณก็ ก็ ค่อยๆดูไปอ่ะเออไม่ได้ไม่ได้แบบ อืมไม่ได้เออ ไม่ได้รีบร้อน แต่ใจก็อยากมีคือมันเหมือนแบบว่าสมองกับหัวใจมันตีกันอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ขยายนะคะตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้าง Knight of Pentacles อืม คุณค่อนข้างมองเรื่องอนาคตแล้วทีเนี้ยบี้รู้สึกว่าคุณอาจจะโทษเวรกรรมไปแล้วโชคชะตาแบบว่าฟ้าเธอมีส่งมาให้เธอมีใจ ก็คือแบบ เอาเลยฟ้าจะเอาไงกับฉันเอาเลย แบบ บี้รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีแบบอืม magician the magician จริงๆลึกๆแล้วคุณก็อยากจะมีใครแหละแต่แบบว่า คุณรู้สึกว่าเออแล้วแต่โชคชะตาคือเหมือนโชคชะตาแบบที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่เข้าข้างคุณเลย <laughs> คุณรู้สึกว่าแบบอาจจะมีบางโมเมนต์ด้วยซ้ำที่รู้สึกว่าฉันเหมาะกับการที่จะอยู่คนเดียวดีกว่าไหมแบบ ฉันอาจจะไม่เหมาะกับการมีความรักก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นเลยคือคุณอยากจะแบบมั่นคงแล้วคุณก็เชื่อมั่นว่าถ้าฉันดีการศึกษาฉันดีอะไรฉันดีฉันอาจจะได้เจอคนดีก็ได้อะไรประมาณนี้คือแบบจุดโฟกัสของคุณไม่ใช่ความรักคุณรู้สึกว่า เวลานี้อาจจะไม่ใช่เวลาของเราคือปลงปล่อยใจไว้อะไรแต่ลึกๆอะคืออยากมีใครนะคะเพลงนี้เลยค่ะ เธอคือใครจะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิต อืมประมาณนั้น <laughs> โฟลว์มากคือเพลงเยอะมากอะไรมากนะคะทุกคนเรามาดูที่เนื้อคู่ในอนาคตของคุณหรือว่าคนคนนั้นที่คุณคุยแล้วมันไม่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เอ่อ Knight of Cup Two of Cup มีบอกแล้วไงว้าวคือมีโอกาสที่บางคนเนี่ย มีโอกาสว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยมีโอกาสพัฒนาไปถึงแบบ ขั้นเอ่อแต่งงานมีเนื้อคู่นี่มันตกมาเองนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ คือวิรู้สึกว่า ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาแต่ว่ามันอาจจะช้าช้าช้าจนเหมือนสล็อตเหมือนคุณรู้สึกว่าแบบ มันจะมีหวังจริงเหรอวะอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่ามีโอกาสอยู่นะคะว่าในเนี่ยในซูนเร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอคู่แท้เข้ามาหาคุณนะคะหรือคนที่คุณคุยอยู่นั่นเองนะคะแค่อย่าอย่าปิดใจแต่แบบอย่าเปิดใจมากคือคือไม่ปิดกั้นอะแค่นั้นเองคือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเราดูให้แนะนำในอนาคตหน่อยนะคะจะเป็นยังไงบ้างขอให้แนะนำหน่อยค่ะ สิบอุ๊ย มัน positive ตั้งแต่แบบคนมีคู่แล้ว แล้วก็ posi คือมันเป็นที่ความหวาดระแวงของคุณแค่คุณตัดอดีตตัด energy ที่มันไม่ดีออกไป คุณจะได้พบเจอกับครอบครัวที่สมบูรณ์หรือว่าคนที่ คือพี่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นแฟนหรืออาจจะแบบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมาเติมเต็มอะในในความรู้สึกของคุณแล้วก็คืออยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ Judgment สิบดาบ คือที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจ็บปวดกับความรักมาเยอะนะคะ The Lover Six of Cups มีโอกาสมากๆที่คุณจะได้พบคู่แท้ในเร็วๆนี้นะคะ ความรักของคุณแบบกำลังก้าวหน้าไปถึงอีกหนึ่ง step นะคะ มีโอกาสที่คนโสดจะได้มีคู่ในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมนะกอบโกยไว้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวราศีมีน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของคุณใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเช็คดวงส่วนตัว อยากจะมาถามคำถามอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์เราก็จะได้มาคุยกันนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะคะ บีทิ้งเอาไว้ละไว้เจอกัน episode หน้าค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยนะคะ ไม่มีทุกคนไม่มีบี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บาย